สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกคนครับ ผมจะพามาดู สวนยางพาราบนดอยนะครับ บนภูเขา นี่ครับ เขาปลูกบนดอยครับ ข้างบนนี่ครับสูงครับนี่ครับ ชันมากเลยครับข้างล่าง นี่ครับ ตอนกรีดนี่ ลำบากครับทรมานครับ เดินขึ้นเดินลงปวดขาครับ นี่ครับ ตรงที่ผมเดินแล้วก็โน่นครับนี่ ทางเดินมีทางเดินครับนี่ เขาทำทางเดินไว้ อันนี้เป็นหวายครับ หวายอันนี้ไม่ไม่ขมนะครับหวานนะครับนี่ครับต้นหวาย เป็นของเขาครับ อันนี้เป็นหลังบ้านนะครับ หลังบ้านพ่อตาผม ครับมันเดินเล่นดูครับ นี่กระต๊อบด้วยครับนี่ครับกระต๊อบข้างล่างนะครับ อันนี้เขายังไม่กรีดมั้งครับ ยังไม่มีรอยกรีดยางเลย ครับ จะมา ถ่าย วิดีโอวิวข้างล่างให้ดูครับ นี่ครับ อีกมุมหนึ่ง เมื่อวานนี้ผมก็ลงคลิป ไปอีกมุมหนึ่งครับ มีดอกไม้ด้วยครับ นี่ครับ ดอกไม้ ไม้ป่าครับ นี่ครับ ไม้ป่าเยอะแยะครับ ชามาดูภูเขามุมสูงครับ มีเห็ดด้วยครับแต่ว่า เห็ดผมไม่เคยกินนะครับไม่รู้เห็ดอะไร พามาดูเห็ด หน้านี้แถวภาคอีสานว่าผมก็เห็ดเยอะกันครับนี่ครับ นี่ครับ เห็ด นึกว่าเห็ดอะไรนะครับ นี่สองดอกครับ ก็ดอกหนึ่ง นี่ครับ เห็ด โน่นครับ ภูเขา ข้างล่างครับ เห็นไหมครับ โอ้ โน่นครับ สวนส้ม เขาโอ้ยุงเยอะมากเลยครับ น่าจะเป็นเห็ดยางครับ เดินกลับนะครับ